ตุนหมาบ่
มามา อืมมาสิ มา
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยน้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย หน่อยบ่ยอมอยู่น้ำไผพี่น้องเอ้ย คนอยากอยู่แต่น้ำแม่
แต่
อยากย่านแม่ไปสิได้
แต่แต่ แต่แต่
วาสนาสบายดีนะลูก สบายดีเห็นอะไร ออกไปอยู่น้ำผ้าวะลูก วาสนาเอ้ย กินไหมลูกน้ำนะ กินเรื่อยๆแน่น้ำนะ อย่าดิ้นเริ่มติดมือเด้อเด้อ ไปดิ่นอยู่ไสก็อยากมาหาแม่จ่อยคือเก่าไปดิ่นก็ได้ อีหล่าไปลิ่นไสมาลูก ไปฮอดบ่เฮือนเอ็มนะ หื
เอ็มไป เอ็มไปไป
คือ คือมาไวเลยจ้ะ
ไป ไปไปอะไร
คือบ่ไปนาตู้นะ
ไป
บ่ จะคือบ่ไปนาตู้ บ่ลูก จะคือบ่ไปนาตู้ คือบ่ไปอยู่น้ำตู้ หืแม่จ่อยเช้าเมื่อยจังมาฮะ ร้อนกับบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยดูกะบึ้มบึ้มอยู่ ได้พักแต่เวลาเพิ่นนอน ได้นอนน้ำเพิ่นนี่ นอนก็บ่หลายดอกเพิ่นนอนกลางเว็นนะ เฮ้ยอย่าอมเลยลูก
No.
ไผดื้อแท้เดี๋ยวนี้นะบ่
No.
คือบ่พังความแม่แท้
No.
บ่หยังก็มีแต่โน่โน่แท้เดี๋ยวนี้ แม่ให้ไปอยู่น้ำผ้าได้นี่บ่บ่พังความนี่
No.
คือให้แท้ลูกสาวผู้เดียวก็ได้
Mm.
คือคิดฮอดแท้แม่จ่อยนี่บ่ไปไสก็คืออยากมาหาแต่แม่จ่อยแท้ บ่ดอก สาวยั่วประดินใช่ก็อยากมา หืม จะออกไปหาผ้าบ่ ไปบ่ ออกบ่แม่สิให้ออกไปนี่ แม่สินอนนี่เด้อ ออกไปอยู่น้ำผ้าเด้อเด้อ <coughs> ใช้ผ้าปิดปากก็จักสิปิดจักสิกันได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย อืม อืม เออบ่ออกก็บ่ออกดอกอยู่นำแม่นี่แหละบ่ออก อยู่นำแม่จ่อยนี่แหละ บ่ต้องออกดอก นอนเพื่อกันอยู่นี่แหละ พ่อบุญไปป้าแล้วแหละมื้อนี้นะ พ่อบุญไปเฮ็ดเวียกแล้ว คิดฮอดแล้วบ่ พ่อบุญไปป้าลูกบ่ถามแล้วลูก ลูกก็อย่าแอบเด้อพ่อบ่อยู่เด้อ แอบไม่ให้ได้ นี่เมื่อยนี่ ให้ด่าได้ นอกจากพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นำ บ่ได้อยากอยู่นำไผ จุกขาดบ่ลูก หืม ทูจ้าเลย ทูจ้าก่อนไป หืม วาสนา วาสนาบูบู บูบูน้อย
ดูหน่อย
บูบูน้อย บูบูใหญ่อันนี้
ดูหน่อย
อันนี้บูน้อยอันนี้ อันนี้บูบูใหญ่อันนี้ นี่บูบูใหญ่อันนี้ กินน้ำบ่ลูก เอามาไปกระติกไปน่ะแม่จะเปิดให้ไป ฮะ เอามาไปกระติกน้ำลูก เอามาเลยแม่ เอามาแม่กระติกน้ำนะสิเปิดให้นี่ เอามาแม่เปิดให้ เอาลูกอ่ะ อืม อืม <coughs> เอาเชิญเห็นบ่ เอาน้ำเจ้าเนี่ย
ไม่ ไม่เอาอ่ะไม่ ไม่ จะไปแม่จะมาแม่ จะแม่ เที่ยวใครเด็ก ไม่มันได้ อ่า
ยุงบ่ลูกนะตบยุงบ่นะ ตบในยุงนะ
ไม่ ไม่
อืม ตบยุงบ่ อุ้ย
ไป ไป เงินมาดีเจ
เด่นกับการ์ตูนเหมาะแม่แม่อีก คนบ่อยากอยู่นำผู้ใด ไปนะก็ อยากมามีตู้มามื้อชวนมื้อเช้านี่ไปบ่หึเพิ่นว่า ว่ามีตู้มารับไปหน้าไปบ่ คือบ่ไป
ไป
เราเอารถเราเอารถไถมารับคือบ่ไป
แต่ต้องออก
อยากอยู่น้ำจ่อยบ่
แต่บอก
ฮะ
แต่
อยากให้แม่อยากให้แม่จ่อยไปนำบ่
แต่นำ
อืมแม่เจ้าไข่แม่พาไปเด้อสิเด้อ จะอีหล่าไปกับตู้นะ เป็นหยังจังเหอะ คนใหญ่คนจักเบิดแหละเนาะตัวอิหยังก็บ่ได้
อืม ตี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 
วาสนา อย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปออกมาบ่ได้นะฮะ หัวปอกนะฮะออกมาไหมลูก มาเด้อมาเด้อแม่ยังเมื่อยนี่แม่เมื่อยเว้าได้นี่นะ ออกมาลบพังครัวแม่แล้วนะฮะ ไปไปแม่เมื่อยได้นี่แม่เว้าหลายแม่เมื่อยได้นี่ อืม กระตุ้นไหมใช่ลูก
มาตุนมามา
หืม
เอ้ยเอ้
กระตุ้นเอื้อเหลือนบ่
ย นั่นเดินน้ำ
เอื้อเหลือนชื่อเสืองามไห มันอยู่น้ำเสืองามเอื้อเดือนบ่
เดินเดินมามา
อืม ป้าได้ซื้อให้นี่นะ
ว่าเดินไปจะว่า
ป้าบัว
ว่า
อืมชื่อเสืองามให้ละ
น้ำ
มีกระตุ้นพร้อม
เป็นมอง
อืม
บอตุนบอ
อืม
ปองประตูน ที่ที่ไม่เอ้ยไม่ไม่ไม่ เออไป
กินนะแม่น้ำนะ มากินกับปิดไว้ ห่านกระตุกน้ำล้นแล้วลูกเก็บเนี่ย เก็บขึ้นไหมลูกน้ำเฮียนะ เก็บคืนลูก ไปใช้ลูก
ไป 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 ไปไป ไป ไป ดุนดุนดุน โอ๊ยอะไรมาแก บนปุ๊บ ป้าป้า ป้าป้าป้าบนบน
ปลาไปเลยปลาบุญบุญแล้ว
ป้า บนแล้ว เอ้ไป ไปละ บุญ ป้าป้า ใจ
<coughs>
เป็น
อืมก่อนลูกไปนั่งยังคือเปื้อนแท้ นั่งแป้งบ่
ไป
ลูกดินแป้งบ่
นั่นนั่นนั่นมา
ย่านหยัง หืม เฮ้ย
ไปไป ไปไป
นอนบ่ หืม น่าสินอนบ่ลูก ไม่จ่อยนอนได้นี่เมื่อยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยับมาใกล้แม่ไร หยับอีกแน่ เหยียบยังนะ ยายเหยียบยังดอก หืม เหยียบเป็ดบ่ ไผไปกันกบ ผมกะเคะเลยฮะ ไผผ้ามัดผมให้ไป แพงบ่ แพงบ่การ์ตูนนั้น โอ้ยเจ็บบ่ เจ็บบ่ ตำหัวเข่าแม่นะ วาสนา วาสนาเอ้ย จะ ผ้าเห็นยังหรือไม่ออกไปเมืองพานะ ออกไปเมืองพาไป จะ ดินหกเบิดอีหยังก็ได้ แม่โทรให้แม่ตู้มาเอาเด้อ จะไปอยู่นำตู้เด้อ อยู่นาเด้อ ไปบ่ ไปบ่ลูก หึ ไปบ่ แม่เช้าไข่ยังมาเด้อ บ่ไปนอนนา อืม เอาอย่าดุติดไข่น้ำเนาะ อ่าบ่ไปก็บ่ไปบ่ไปก็บ่ไป อยู่นำแม่เนาะ เนาะ ติดแม่นี่อีกสิว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดขัดติดแน่ <coughs> กะ ไม่ยังตามแขวอ่ะ ฝนสิตกแล้วผ้าลังเลยนะ ฝนสิตกแล้วผ้าลังหึ่งหึ่งอ่ะ แล้วว่ากันกบ อีหล่าว่าจะไปกันกบกับพ่อนะ บ่หรอก เอฟเอฟเอฟ เอฟเอฟเอฟกินบ่เอฟ กินบ่ปิ้งเอฟ
ปู
เสียงรถไผนะไปเมืองอยู่ค่ะ เสียงรถตู้มารับอาลานจ้ะ ไปเมืองอยู่ลูกเสียงรถไผมานะ
ไปตู้ไปตู้ตู้ไป
อืม ฝนสิตกแล้ว โอเคจ้ะเนาะพี่น้องไอ้ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงจำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมเด้อป้าลุงเลย นี่ก็ไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดี